กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของน้าไวซามูอุดรน้าไวเองนะครับแกเป็นอดีตนักโทษเคยติดคุกคดีพยายามฆ่ามา แปด ปี แกเพิ่งพ้นโทษมาได้ไม่นานประมาณ สิบสองถึงสิบสาม วันกันเพื่อน หลังจากแกพ้นโทษออกมาแกก็อยู่กับแม่อยู่บ้านแบบชิวๆปรากฏว่าเรื่องราวมันได้เกิดขึ้น แกมีญาติผู้หญิงอยู่คนหนึ่งแล้วก็มีลูกสาว ลูกสาวของญาติแกนะไปติดผู้ชายไปมีอะไรกับผู้ชายแล้วผู้ชายไม่รับผิดชอบ อยากจะเอาก็เอาอยากพาไปไหนก็ไปแต่ไม่ตบไม่แต่งกัน ตัวของญาติของแกก็คือแม่ของผู้หญิงก็เลยไปต่อว่าผู้ชายเกิดการประทะคารมกัน ตัวของน้าไวแกเห็นท่าไม่ดีแกก็เลยไปรับจบให้ตามสไตล์ซามูกันเพื่อน เรื่องราวนี้มันก็เลยอีลุงตุงนางกันเพื่อน หลังจากอีลุงตุงนางกันอยู่สักพักหนึ่งบทสรุปสุดท้ายแผลนี้น้าไวได้ไปความไวเป็นของปีศาจแกยังไม่ทิ้งฝีไม้ลายมือซามูไรอุดรกันเพื่อนแทงคนเหมือนแทงสนุกแทงคนเหมือนแทงปลาไหล แทงคนจนตายนี่คือสไตล์ของน้าไวกันเพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของน้าไวตำนานที่ยังมีลมหายใจ และแกกำลังจะเข้าไปหายใจต่อในเรือนจำที่มาที่ไปของเรื่องนี้ต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟัง มาฟังเรื่องราวของน้าไวซามูอุดรกันเลยครับผม จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นที่บ้านป่าเป้าตำบลดงเย็นอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดร ที่หมู่บ้านแห่งนี้มีหญิงสาวอยู่คนหนึ่งแกชื่อว่าคนึงนิดสามันเมืองอายุ ยี่สิบเก้า ปีชื่อเล่นว่าตัวกันเพื่อน ตัวเองเป็นหญิงสาวหน้าตาดีเคยมีครอบครัวเคยมีผัวมาแล้ว ตอนนี้เป็นม่ายกันเพื่อนตัวเองพักอาศัยอยู่กับแม่ชื่อว่าอนันต์สิทธิศาสตร์อายุ ห้าสิบ ปีสองคนนี้เป็นแม่ลูกกันกันเพื่อน ตัวเองนะครับเดินทางไปทำงานที่ตัวอำเภอบ้านดุงกันเพื่อนไปไปมามาไปไปกลับกลับเช้าไปเย็นมา นี่คือการทำงานของตัวนี่คืออาชีพของตัวทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วตัวไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อจริง ๆ ของผู้ชายคนนี้นั่นก็คือนายสุรชัยอิ่มลิ้มทาอายุ สามสิบสี่ ปี ชื่อเล่นว่าเท่เท่เองนะเป็นชาวบ้านดงสวรรค์กันเพื่อน ซึ่งบ้านดงสวรรค์กับบ้านป่าเป้ามันอยู่ติดกันอยู่ในพื้นที่เดียวกัน อยู่ตำบลเดียวกัน ตัวของเท่เองนะมีอาชีพในการเป็นช่างตัดผมกันเพื่อน ใครมาหาผมผมก็จะตัดให้ ถึงแม้ว่าผมจะเป็นช่างตัดผม แต่ผมไม่เคยตัดใจแฮะไม่ใช่นะคนละเรื่องพูดไปเรื่อยนะครับหลังจากที่ตัวของตัวได้รู้จักกับเท่ก็ตกหลุมรักเข้าอย่างจังเนื่องจากว่าเท่มันเท่ขนาดกันเพื่อน เป็นชายหนุ่มหน้าตาดีอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ตัวของตัวก็เที่ยวไปเที่ยวมามีการทักแชทไปหา สุดท้ายท้ายสุดสองคนนี้ก็ไปนำกันอ่องลองอ่องลองได้เสียกันกันเพื่อน ในระหว่างที่คบกันพฤติกรรมของเท่เป็นสไตล์จอบหลอยเป็นสไตล์แอบอยู่แอบกิน เขาจะไม่เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะไปดักรอน้องตัวระหว่างทางกลับบ้านกันเพื่อน เวลาตัวกลับมาจากทำงานเท่ก็จะไปดักรอหลังจากนั้นก็จะพาเข้าโรงแรมพาไปเถียงนาพาไปกินกันจัดชุดใหญ่ ๆ ให้จนหนำใจ แล้วก็ปล่อยตัวตัวกลับบ้านกันเพื่อน ตัวของเท่เองนะมองว่าตัวเป็นของตายกันเพื่อนส่วนมากแล้วตัวจะเป็นคนไปตามตัวจะเป็นคนไปหาเท่เองก็นอนปั่นกระเจียวรออยู่บ้านส่วนตัวเองก็ล้างจิมไปหาลักษณะการคบกันจะเป็นแบบนี้ตลอดระยะเวลาสองปี ตัวของเท่มันถือไพ่เหนือกว่ากันเพื่อน เนื่องจากว่าผู้หญิงหลงไหลในรสสวาทผู้หญิงติดใจในลีลาของมันบั้นเด้ามันดีเอวมันดีกันเพื่อน ตัวของเท่มันก็เลยไม่แยแสไม่ใส่ใจไม่ให้ราคาผู้หญิงคนนี้ นอกจากนี้ตัวของเท่มันยังคุยหลายคน เรียกว่ากระเจียวไม่ได้พักกันเลยทีเดียวกระเจียวเปียกตลอด ตัวของเท่มันมีหลายตัวเลือกกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะเหตุการณ์ร้ายๆเรื่องราวที่ชาวบ้านป่าเป้าไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกันเพื่อน ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในหมู่บ้านแห่งนี้เขามีงานบุญกันเพื่อน ตัวของตัวเองนะก็ตัดสินใจทักแชทไปหาเท่กันเพื่อน บอกว่าไอ้จ๋าไอ้จ๋ามากินเหล้าที่นี่หน่อยที่หมู่บ้านของเรา ตรงนี้เองมีการเลี้ยงเหล้ามีการเลี้ยงฉลองกันอยากให้ไอ้เท่มานั่งข้างๆ อยากจะโชว์เพื่อนๆว่าตัวเรามีผัวหล่อมีผัวเท่ตัวของเท่ก็เลยมาตามคำเชิญของตัวกันเพื่อน ตัวเองมีการไปซื้อเหล้าซื้อกับแก้มมารอ รอแค่เท่มากินรอแค่เท่มาหากันเพื่อน ตัวของตัวเองนะพอเท่มาหาก็รู้สึกดีอกดีใจมีการนั่งดื่มนั่งกินกันกับกลุ่มเพื่อนๆประมาณ เจ็ดแปด คน เหตุการณ์นี้เริ่มสตาร์ทตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มของวันที่ ยี่สิบสาม มีนา เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆกันเพื่อน ในขณะนั้นเองนะแม่ของตัวนั่นก็คือป้านางกันเพื่อน แกก็เดินมาดูลูกสาวเอ๊ลูกสาวทำไมมานั่งกับผู้ชาย ป้านางแม่ของตัวเองนะแกเห็นลูกสาวของแกนั่งอยู่กับว่าที่ลูกเขยนั่นก็คือไอ้เท่แกก็เลยเดินเข้าไปหาเดินเข้าไปบอก บอกว่าไอ้เท่ไอ้เท่มึงมานั่งแบบนี้มึงมากินแบบนี้มาอยู่กับลูกสาวกูแบบนี้ทำไมมึงไม่บอกให้พ่อกับแม่มึงมาตบมาแต่งให้มันเสร็จสิ้น ลูกสาวกูจะได้ไม่อายคนกันเพื่อน นี่คือคำพูดของป้านางที่พูดกับไอ้เท่ว่าที่ลูกเขยกันเพื่อน แกอยากให้ไอ้เท่รับผิดชอบ แกอยากให้ไอ้เท่มาตบมาแต่งตัวของป้านางไม่อยากเป็นขี้ปากชาวบ้านไม่อยากให้ชาวบ้านว่าลูกสาวแก แกก็เลยบอกกับไอ้เท่ให้มาตบมาแต่งลูกสาวแกสักที จังหวะนั้นไอ้เท่มันเมากันเพื่อน เมื่อได้ยินว่าที่แม่ยายมาพูดแบบนี้มันก็ลุกขึ้นมาตะคอกใส่ทันที บอกมึงเป็นใครมาบอกกับกูแบบนี้ ตัวของลูกสาวมึงมันไม่มีราคากันเพื่อน จังหวะมันเมาอารมณ์มันได้ ตัวของไอ้เท่บอกกับป้านางอย่ามาพูดแบบนี้ ขนาดแม่กูยังไม่กล้าบอกกู มึงเป็นใครถึงมาบอกกู กูไม่เชื่อมึงหรอกกูไม่ทำตามกันเพื่อน ตัวของป้านางเองแกก็ตอบโต้ไปกันเพื่อน บอกถ้ามึงทำแบบนี้ถ้ามึงเป็นแบบนี้ ลูกสาวกูไม่ใช่ผักปลาไม่ใช่ผลไม้อยู่ข้างทาง มึงจะได้มาหยิบมาฉวยเอาไปกินแบบฟรีๆลูกสาวกูมีราคา ไม่อย่างนั้นมึงก็เลิกไป ตัวของไอ้เท่มันก็ตอบโต้กลับมาทันทีเลิกก็เลิกกันเพื่อนมันไม่แยแสมันไม่ใยดีอยู่แล้วกันเพื่อนมันกินฟรีมาสองปีเอากันจนน้ำเป็นปี๊บตรงนี้เองมันหมดราคาแล้วป้านางกับไอ้เท่เองก็เกิดการทะเลาะวิวาทกันยกใหญ่โต้ตอบกันไปมาไอ้เท่พูดประโยคทิ้งท้ายบอกว่าตัวของลูกสาวมึงเป็นเหมือนกะหรี่ให้กูซี่ฟรีๆแทบทุกวันนี่คือคำพูดของไอ้เท่ที่กระแทกไปที่หน้าของป้านางเหมือนกับลากป้านางไปกลางสี่แยกแล้วตบไปที่หน้าเนื่องจากว่าไอ้เท่พูดประมาณนี้ก็เหมือนกับบอกกับป้านางว่าลูกสาวของป้านางไม่มีค่าตัวของน้องตัวเป็นแค่ของข้างทางเป็นแค่กะหรี่ริมทางที่ตัวไอ้เท่จะมาเอาเมื่อไหร่ก็ได้กันเพื่อนป้านางแม่ของตัวได้แต่ยืนงงได้แต่ยืนสตันท่ามกลางผู้คนที่กำลังนั่งดื่มนั่งกินกันบางคนแอบหัวเราะบางคนแอบยิ้มกันเพื่อนเป็นการกระแทกหน้าป้านางแบบจังๆกันเพื่อนป้านางเองแกก็ไม่รู้จะทำยังไงจังหวะนั้นเองนะมันเป็นจังหวะเกิดเหตุมันเป็นจังหวะชิบหายเมื่อเรื่องราวนี้ไปถึงหูผู้ชายคนหนึ่งนั่นก็คือน้าไวกันเพื่อนน้าไวเองชื่อจริงๆของแกก็คือนายประวิตรสิทธิศาสตร์อายุสี่สิบปีแกเป็นอดีตนักโทษก่อเหตุพยายามฆ่าเมื่อแปดปีที่แล้วเพิ่งพ้นโทษออกมาได้สิบกว่าวันตัวของน้าไวเองแกมีศักดิ์เป็นหลานของป้านางเป็นลูกพี่ลูกน้องกับตัวกันเพื่อนและประเด็นสำคัญบ้านของน้าไวกับบ้านของป้านางอยู่ติดกันกันเพื่อนน้าไวเองแกนอนพักผ่อนอยู่กับแม่นอนอยู่กับบ้านแบบชิวๆช่วงเวลาประมาณ สองสาม ทุ่มแกได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแกก็ออกมาดูตามสไตล์นักเลงตามสไตล์คนหัวร้อนอยากจะรู้อยากจะเห็นว่าใครทะเลาะกันกันเพื่อนพอน้าไวแกออกมาดูแกก็เห็นป้านางกับไอ้เท่กำลังทะเลาะกันอ้าวนั่นญาติเรานี่หว่าแกก็เลยรับจบให้กันเพื่อนตามสไตล์ซามูตามสไตล์คนคุกกันเพื่อนเมื่อเพื่อนมีเรื่องเมื่อคนในบ้านมีเรื่องตรงนี้เองมันยอมไม่ได้ตัวของน้าไวก็เลยปรีเข้ามาร่วมแจมกันเพื่อนการเข้ามาในครั้งนี้นะเป็นการพูดคุยเจรจาในเบื้องต้นกันเพื่อนตัวของน้าไวเองแกยังไม่ลงไม้ลงมือกันเพื่อนแกบอกให้ป้านางออกจากบ้านไปเดี๋ยวแกพูดแกคุยกับไอ้เท่เองเนื่องจากว่าเป็นผู้ชายด้วยกันน่าจะคุยกันรู้เรื่องกันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะตัวของป้านางก็ถูกตัวของน้าไวพาออกจากบ้านหลังจากนั้นตัวของน้าไวก็เดินเข้ามาหาไอ้เท่แล้วก็มีการพูดการคุยกันแต่ตอนนั้นมันคุยกันไม่รู้เรื่องเนื่องจากว่าตัวของไอ้เท่มันเมากันเพื่อนมีการด่าโต้ตอบกับน้าไวกันเพื่อนด่าเสียเสียหายบอกมึงอย่ามายุ่งมึงอย่ามาเกี่ยวตรงนี้เองไม่ใช่เรื่องของมึงกันเพื่อนเมื่อเป็นแบบนี้นะตัวของน้าไวเองตามสไตล์นักเลงเก่าแกก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงมีการบวกกันมีการแลกหมัดกันในชุดหนึ่งกันเพื่อนมีการต่อยตีกันพอหย่อๆแย่ๆพอหอมปากหอมคอชาวบ้านร้านตลาดเขาก็แยกออกจากกันกันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะตัวของน้าไวแกเดินออกจากบ้านไปกันเพื่อนไปตั้งหลักอยู่ที่บ้านของแกที่อยู่ข้างๆแล้วแกไปเตรียมอาวุธนั่นก็คือมีดปลายแหลมมีดสปาร์ตาที่แกพกติดตัวเป็นประจำกันเพื่อนตัวของเท่เองนะเห็นว่าตัวเองกำลังเดือดร้อนตัวเองกำลังมีเรื่องก็เลยโทรหาสมัครพรรคพวกมีการตะโกนเสียงดังบอกให้เพื่อนเอาปืนมาเอาปืนมากูจะยิงมันเอาของมาเดี๋ยวกูจัดการเองตรงนี้เองเป็นการพูดข่มขู่เป็นการพูดข่มเชิงกันเพื่อนตัวของเท่เองพูดประมาณนี้ผ่านโทรศัพท์กันเพื่อน ตัวของน้าไวแกเป็นนักเลงเก่าเชิงมวยแกดีแกก็ตั้งหลักรอกันเพื่อนรอว่าไอ้ที่มันจะเอายังไงต่อกันเพื่อนจังหวะนั้นเองเหมือนชะตาชีวิตมันพาไปกันเพื่อนตัวของไอ้เท่เดินออกมาจากบ้านแล้วพยายามเข้าไปหาน้าไวอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนน้าไวเองแกอยู่ในบ้านเห็นไอ้เท่เดินมาแกก็ไม่รอช้ากันเพื่อนเดินออกมาบวกเดินออกมารบตามสไตล์นักเลงเก่าตามสไตล์คนหัวร้อนเรื่องของการฆ่าคนเหมือนการปิ้งขนมปังน้าไวแกมองแบบนั้นการมีเรื่องมีราวแกผ่านมาเยอะแผลแกเยอะกันเพื่อนหลังจากนั้นนะสองคนนี้ก็เกิดการประทะคารมกันอีกชุดหนึ่งกันเพื่อนด่ากันไปด่ากันมากันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะตัวของไอ้ที่มันปรีเข้าไปหาน้าไวกันเพื่อนซึ่งน้าไวแกบอกอยู่แล้วกันเพื่อนบอกอย่าเข้ามาอย่าเข้ามากูเป็นมวยแต่ไอ้ที่มันไม่ฟังกันเพื่อนมันปรีเข้าไปหาน้าไวมือเปล่ากันเพื่อนตัวของน้าไวมีการเอามีดมาแนบไว้ที่ลำตัวเป็นการซุกซ่อนอาวุธสไตล์ซามูไอ้เท่เองอาจจะยังไม่สังเกตเห็นว่าน้าไวมีมีดกันเพื่อนมันก็เลยตัดสินใจปรีเข้าไปหาน้าไวกันเพื่อนการปรีเข้าไปตรงนี้นะมันคือนาทีชีวิตมันคือเสี้ยวชีวิตที่ไอ้เท่คิดผิดอย่างมหันต์กันเพื่อนเมื่อไอ้เท่ปรีเข้าไปถึงตัวน้าไวตัวของน้าไวเองแกก็ไม่รอช้าจับล็อกคอไอ้เท่หลังจากนั้นแกก็เสียบแกก็แทงกันเพื่อนจังหวะนี้ไม่ต้องพูดไม่ต้องกล่าวกันเพื่อนความไวเป็นของปีศาจสไตล์ซามูเก่าสไตล์นักเลงเก่าแกแทงจนมิดด้ามกันเพื่อนมีดของน้าไวเองนะทะลุร่างของไอ้เท่ไปหลายจึกกันเพื่อนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวจึกจึกจึกนี่คือเสียงกระซวกของมีดนะไวที่แทรกเข้าไปในเนื้อของไอ้เท่กันเพื่อนในขณะนั้นเองตัวของตัวที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พยายามเข้ามาจับเข้ามาห้ามน้าไวไว้กันเพื่อนแต่น้าไวแกไวเหลือเกินกันเพื่อนใช้มือสะบัดเพียงนิดเดียวแกก็วิ่งหนีหายไปในความมืดการสะบัดครั้งนี้นะทำให้คมมีดของแกไปฟันเข้าแขนของตัวอย่างจังกันเพื่อนหลังจากน้าไววิ่งหนีไปหลังจากเหตุการณ์สงบคนที่อยู่ในเหตุการณ์คนแถวนั้นก็เข้าไปช่วยเท่กันเพื่อนตัวของเท่เองนอนหายใจรวยรินอยู่บริเวณริมถนนกันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะแม่ของเท่ก็อยู่กันเพื่อนพยายามเข้าไปช่วยลูกพยายามเข้าไปดูลูกมีการโอบอุ้มลูกขึ้นมาบนอ้อมกอดกันเพื่อนแม่ของเท่เองนะพยายามพูดกับเท่เท่เองพูดกับแม่ได้เพียงสองสามคำเรียกแม่แม่แม่นี่คือคำพูดสุดท้ายของเท่กันเพื่อนเท่เองพยายามบอกพยายามสื่อสารกับแม่อาจจะอยากขอโทษอาจจะอยากบอกลาแต่ตรงนั้นเองมันไม่มีโอกาสเนื่องจากว่าเท่มันพูดไม่ได้กันเพื่อนพูดได้เพียงสองสามคำนั่นก็คือแม่แม่แม่นี่คือสิ่งที่เท่พูดกันเพื่อนหลังจากนั้นนะชาวบ้านก็มีการนำรถพาตัวของเท่ไปส่งที่โรงพยาบาลวิ่งฝ่าความมืดอันเงียบสงัดมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลในขณะนั้นเองมีสายลมโชยมาเป็นสายลมอันเย็นเยือกมากระทบร่างของเท่และก็แม่ที่กำลังกอดกันอยู่บนรถสายลมนี้เหมือนสายลมบอกลากันเพื่อนตัวของเท่เองนะอยู่ในอ้อมกอดของแม่เขาค่อยๆหายใจช้าลงช้าลงหลังจากนั้นเขาก็ขาดใจตายคาอ้อมกอดของแม่กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะเรื่องราวนี้ก็จบลงด้วยการรับจบรับเจ็บของน้าไวกันเพื่อนน้าไวเองหลังจากแกก่อเหตุเสร็จแกก็ไม่ได้หนีไปไหนแกแอบไปนอนอยู่ที่เถียงนาของแก ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านป่าเป้าเพียงสองกิโลเมตรกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ตามไปจับกลุ่มตัวแกได้ในเวลาต่อมากันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมตัวน้าไวมาทำแผนก่อนที่แกจะทำแผนแกขอเจ้าหน้าที่ตำรวจทำสิ่งหนึ่งนั่นก็คือการกราบลาแม่แกกันเพื่อนน้าไวเองเดินไปหาแม่ในวัยชรากันเพื่อนแล้วแกก็ก้มกราบแบบงามๆสำนึกผิดขอโทษแม่กันเพื่อนออกมาจากคุกได้เพียงสิบสองวันแต่แกก่อคดีซ้ำอีกแกต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำแกก็เลยขอโทษแม่กันเพื่อนตัวของน้าไวเองนะมีเงินอยู่สามร้อยบาทติดตัวมีสร้อยคอทองคำเส้นหนึ่งแกก็ให้แม่แกจนหมดกันเพื่อนแม่แกเองกระซิบข้างหูบอกเอาเงินไปเถอะลูกเอาไว้ไปกินในเรือนจำน้าไวบอกกับแม่ว่าผมไม่ลำบากผมเองอยู่ได้แบบสบายผมเคยติดคุกมาแล้วแม่เก็บไว้กินเถอะเงินส่วนนี้หนูให้แม่เป็นก้อนสุดท้ายเพราะต่อจากนี้ไปหนูจะไม่ได้ดูแลแม่แล้วกันเพื่อนนี่คือคำพูดสุดท้ายของน้าไวที่สั่งเสียกับแม่ตัวเองก่อนที่แกจะเข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำหลังจากนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมตัวน้าไวไปทำแผนพอทำแผนเสร็จก็มีการไปที่โรงพักบันทึกการจับกุมตรงนี้เองมีการแจ้งข้อหาให้กับน้าไวหนึ่งข้อหาใหญ่ๆนั่นก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามาตราสองแปดแปดกันเพื่อนอัตราโทษตั้งแต่สิบห้าปีถึงยี่สิบปีและมีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวของน้าไวซามูอุดรตำนานที่ยังมีลมหายใจและกำลังจะเข้าไปหายใจต่อในเรือนจำกันเพื่อนรอบนี้ไม่รู้ว่าแกจะติดคุกอีกกี่ปีกี่เดือนแต่ตรงนี้มันไม่ใช่ปัญหาเพราะแกติดคุกมากกว่าอยู่ข้างนอกแกบอกว่าแกรู้สึกดีที่ได้ทดแทนบุญคุณญาติพี่น้องแกรู้สึกดีที่ได้รับจบให้ญาติพี่น้องมันเป็นความภูมิใจของแกมันเป็นความรู้สึกของแกแม้แกจะติดคุกแกก็ไม่รู้สึกผิดอะไรเพราะนี่คือวิถีของซามูกันเพื่อนรับจบรับเจ็บแล้วก็ติดคุกไปกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม